สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาเด็ดหน่อซันคอรีบูเทีย หนามสวยๆตัวนี้นะคะหนามเขาสวยมากนะคะ ออกเป็นสีแดงๆนะคะ หน่อเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอของมุมเกษตรเนี่ย ไม่พอสำหรับกราฟนะคะ มุมเกษตรก็เลยตั้งใจว่าจะมาเลือกพวกหน่อที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เอาไปกราฟนะคะ หน่อเออไม่ใช่เอาไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกเป็นไม้รากตัวเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องมาเอ่อเด็ดหน่อนะคะ หน่อที่มีขนาดหนึ่งเซนครึ่งขึ้นไปนะคะ ถึงจะเอาไป เอาไปปลูก เอาไปชำเป็นไม้รากตัวเองได้ดีเนาะ โอกาสรอดจะสูงนะคะ เราก็จะมาเลือกหน่อนะคะ ที่เขามีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ส่วนหน่อที่มีขนาดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกราฟนะคะ นี่นะคะ เขาเบียดกันอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ หน่อขนาดเอ่อหนึ่งถึงสองเซน หนึ่งเซนครึ่งขึ้นไปนะคะ ที่จริงหน่อเล็กๆก็สามารถที่จะ เอาไปชำได้เช่นกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ จะเหลือไว้กราฟบ้างนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ ก็เลยอยากจะ อยากจะมาลื้อ ลื้อออกบ้างแค่นั้นเองนะคะ จริงๆถ้าเรามีเป็นตอเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาใช้กราฟได้ ถ้าเราใช้ เราใช้วิธีการกราฟเนี่ย เขาจะโตไวกว่านะคะ โตไวกว่าแบบชำหน่อนะคะ เรากราฟ ไปสัก สองสาม เดือนนะคะ เราก็สามารถที่จะ เอามาขายได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราใช้วิธีการชำเนี่ย ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ กว่าที่เขาจะโตนะคะ อ่ะ ต้นนี้เราก็ดูซิหน่อนี้ฝ่อไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาบางทีเขาเบียดกันเกินไปนะคะ หรือว่าบางทีมีแผลแล้วเขาก็แห้งคาตอนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเกิดจากการที่ เอ่อ รากเขาหลุด คือโคนของเขาเนี่ยหลุดออกจากต้นแม่นะคะ เขาก็สามารถที่จะ เขาก็สามารถที่จะ ฝ่อไปได้เช่นกันนะคะ หักแบบนี้เลย อ่า แบบนี้นะ เราบิดเบาๆเขาก็ออกมาแล้วนะคะ อ่ะ มุมเกษตรก็จะวางไว้แบบนี้ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเรา หลีกเลี่ยงได้นะคะ เราควรที่จะ เอาเขาไว้ในบ้านนะคะ หลังจากที่เราเด็ดหน่อเขาเนี่ย เราควรที่จะเอาเขาวางไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเราวางไว้ข้างนอก บางทีเขาเจอความชื้นเยอะๆเนี่ย เขาก็จะเน่าได้นะคะ ติดเชื้อแล้วเน่าได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมุมเกษตร เอ่อ จะทำการ เด็ด หนามที่โคนของเขาออกทายาเร่งราก แล้วก็อาจจะเอาไปไว้ในบ้านก่อนนะคะ อ่ะ ขอเด็ดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเด็ดหน่อเขาไปเนี่ย เขาก็จะเหลือพื้นที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ อีกสักพักหนึ่งหน่อเขาก็มาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมากันเต็มเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เหลังจากที่เราเด็ดหน่อเข้าไปนะคะ อีกสักพักหนึ่งมุมเกษตรจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการกราฟหน่อเล็กๆพวกนี้ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อที่มุมเกษตรเด็ดนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เวลาที่เราเด็ดออกมาจากต้นแม่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ เหมือนเขาไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเขาพอเขาแตกกอออกมาแล้วเขาเยอะ เพราะว่าหน่อเขาเบียดกันนะ เขาอยู่แน่นเบียดกันนะคะ เขาก็เลยพอเขากระจายตัวเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเราไป เด็ดน้ำนะคะ ที่โคนของเขาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ ตุ่มหนามนะคะ หรือว่าขนของเขาที่โคนนะคะออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราชำเนี่ยก็คือขนพวกนี้เนี่ยหรือว่าหนามพวกนี้เนี่ยเขาก็จะจมลงไปในดินนะคะ บางทีถ้าเป็นพวกหนามที่เขาแข็งๆเขาก็จะไป ค้ำดินนะคะทำให้เอ่อรากของโคนของเขาเนี่ยไม่จมดินนะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะเป็นแหล่งของเชื้อรานะคะ แหล่งที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสะสมของเชื้อราได้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้อง เอาเขาออกนะคะ หลังจากหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้พู่กันจุ่มยาเร่งรากนะคะ ทาเขานะคะ ใครที่ไม่ทาก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่จะทาก็สามารถที่จะทาได้ในขั้นตอนนี้นะคะเอ่อการทายาเร่งรากนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราควรที่จะทาตอนที่แผลเขายังสดอยู่นะคะ ถึงจะได้ผลเยอะกว่านะคะ มุมเกษตรจะแบ่งยาเร่งรากมาแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเคยมีประสบการณ์ในการจุ่มพู่กันลงไปในเอ่อเขาเรียกว่าลงไปใน ขวดยาเร่งรากนะคะ ขวดใหญ่ทั้งขวด แล้วก็ทีนี้เอ่อ คือพู่กันของมุมเกษตรเนี่ยไปจุ่มแล้วก็เอาไปทาโดนเอ่อหน่อบางหน่อที่เขามีเชื้อเชื้อเน่านะคะ พอเขามีเชื้อเน่านะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็เอาพู่กันไปจุ่มในขวดยาเร่งรากนะคะ ทำให้ยาเร่งรากทั้งขวดเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าเป็นใช่หรือเปล่านะ แต่พอมุมเกษตรเอาเอ่อยาเร่งรากขวดนั้นนะคะ มาทาหน่อแคคตัสนะคะ ทาชุดไหนเขาก็เน่านะคะ มุมเกษตรก็เลยกลัวนะคะ กลัวว่าอาจจะสาเหตุอาจจะเกิดจากการที่มุมเกษตรเนี่ย เอ่อเอา เอาพู่กันนะคะ มาทาหน่อบางหน่อที่เขามีเชื้อนะคะ แล้วก็เขาก็เลยติดเชื้อลามลงไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็คือสันนิษฐานเองนะคะ หลังจากนั้นก็คือการทายาเร่งรากของมุมเกษตรเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นเอ่อ มุมเกษตรจะใช้ยาน้ำนะคะ ยุงเยอะนะคะ มุมเกษตรก็จะแบ่งมาแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาเขามา เอาเขามาเอ่อใช้ พอใช้เสร็จมุมเกษตรก็จะล้างภาชนะที่มุมเกษตรใส่ แล้วก็ล้างพู่กันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นถึงจะเอาไปเก็บนะคะ ก็เพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ยาเร่งรากชนิดน้ำนะคะ แล้วก็เจอปัญหาแบบเดียวกับมุมเกษตรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ อ่ะ โอเค หลังจากที่เรา หลังจากที่เรา เอ่อเคลียร์ตุ่มน้ำออกหมดนะคะ ทายาเร่งราก เวลาทายาเร่งรากเนี่ย มุมเกษตรจะไม่ได้ทาเฉพาะตรง เฉพาะตรงโคนขั้วของเขาตรงนี้นะคะ มุมเกษตรจะทาทั้งทั้งแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราทายาเร่งรากเสร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทายาเร่งรากเสร็จเนี่ย ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะ มุมเกษตรจะเอาเขาวางไว้ในโรงเรือนนะคะ ใต้โรงเรือนเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นสักบางทีก็เดือนสองเดือนนะคะ จนกว่ารากเขาจะมานะคะ ถึงจะเอามาปลูกนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ มุมเกษตรลองเด็ดเขามาวางไว้แล้วแบบโรงเรือนของมุมเกษตรเป็นโรงเรือนระบบเปิดเนาะ ความชื้นเยอะนะคะ ทำให้บางหน่อเขาเน่าไปนะคะ บางหน่อเขาเน่าไปมุมเกษตรก็เลยใช้วิธีการเหมือนการกราฟไม้ในช่วงนี้ก็คือ เอ่อ หลัง หลังจากมุมเกษตรเด็ดหน่อทายาเร่งรากเสร็จเนี่ยจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ จนกว่าแผลเขาจะแห้งสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะคะ บางทีถ้าลืมก็ปล่อยไว้เป็นเดือนเช่นกันนะคะ จนกว่า เอ่อ รากเขาจะมานะคะ มุมเกษตรถึงจะเอามาปลูกนะคะอ่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหน่อนะคะ ที่มุมเกษตรได้ชำเอาไว้นะคะ หน่อชุดนี้นะคะ จะเป็นหน่อไซส์เล็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ มุมเกษตรก็เอามาชำไว้เขาประมาณ ได้ประมาณสามเดือนนะคะ หน่อชุดนี้เนี่ยเป็นหน่อไซส์เล็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ อาจจะหนึ่งเซนนั่นแหละ ประมาณหนึ่งเซนเล็กมากตอนนั้นนะคะ เอามาชำตอนนี้เขายอดเขาก็เดินนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเริ่มสวยแล้วนะคะ อ่า เป็นหน่อค่อนข้างเล็กนะคะ ทำให้ต้น ต้นเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ แนะนำเพื่อนๆ ถ้าจะชำหน่อนะคะ ควรที่จะเลี้ยงหน่อเขาอย่างน้อยสักหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ ถ้าหน่อใหญ่กว่านั้นก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเสียเวลารอนานหน่อยนะคะ อีกหน่อหนึ่งนะคะ หน่อนี้จะเป็นหน่อที่ เอ่อ มุมเกษตรเด็ดเข้ามาตอนเขามีขนาดสองเซนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยอดเขาก็เดินดีแล้วเช่นกันนะคะ สำหรับหน่อนี้นะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งการชำรีบูเทียหรือว่าซันคอรีบูเทีย เราควรที่จะวางเขาจนกว่ารากเขาจะมานะคะ เราถึงจะเอามาปลูกโอกาสที่เขาจะรอดจะสูงกว่าการที่เราไม่รอให้รากมาแล้วเราเอาไปปลูกเลย บางทีความชื้นในดินก็สามารถที่จะทำให้เขาเน่าได้ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เนื้อค่อนข้างอ่อนมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไวต่อความชื้นนะคะ มีความชื้นหน่อยเขาก็เน่านะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดินที่เราเอามาชำเราควรที่จะใช้ดินโปร่งๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราชำไปเนี่ยเราควรที่จะให้ความชื้นเขาสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าความชื้นเราไม่ให้ความชื้นเขาสม่ำเสมอเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะฝ่อได้เช่นกันนะคะ ก็คือเขาจะแห้งไปนะคะ การที่มุมเกษตรแนะนำว่าเราควรที่จะเลือกหน่อที่มีขนาดหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนเอาไปชำ เพราะว่าหน่อที่มีไซส์ใหญ่เนี่ยโอกาสที่เขาจะแห้งไปค่อนข้างยากนะคะ อย่างบางทีเราลืมเราลืมรดน้ำอะไรเงี้ย เขาก็ยังอยู่ของเขาได้ แต่ถ้าเป็นหน่อไซส์เล็กแล้วแบบเราลืมรดน้ำอะไรเงี้ย เขาก็จะแห้งไปนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู วิธีการชำหน่อรีบูเทียซันคอรีบูเทีย น้ำโขนสีแดงตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้ามีเวลามุมเกษตรก็จะมาทำวิธีกราฟเอ่อซันคอรีบูเทียตัวนี้ให้เพื่อนๆดูในอีกคลิปหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ